กราบสวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง พามาย่างตลาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าสิได้หยังมากินนะพี่น้อง แต่ของกินหลายหลาย
พักผ่อนงานหนึ่ง บ้านมาไล่ท้องสิไป มาไล่ท้อง
คนกลับเบิดละพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่มันเป็นตลาดเช้า มันต้องมาแต่เดิก แม่ใหญ่ย้านกล้อง
บ่ เฮาอันมาอันวันใหม่วันปิดเทอมก็มา
วันนี้ก็อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ตื่นมาก็อากาศเย็นคัก
ดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ หมดเวรหมดกรรมต่อกัน
<laughs> ใส่นุ่นนี่ นุ่นนี่บ่ทันตื่นบ่
อยู่ในห้องบ่ได้มาแล้วแม่ใหญ่
อ่ะ โอ้ย ยังมีข้าวโพดอยู่ ซี้นแห้ง ซี้นแห้ง กับส้ม
ส้มหมูนี่ใส่หนังหลายอยู่เด้อ ส้มแล้วแล้วมื้อนี้นะ
เอาส้มหมูแล้ว โอ้ย หันเด้ เฮาเห็นหนังแล้ว <laughs> อยากกิน ของไผนะ
จ้า
เฮามันคือมีแต่เหรียญพลังพแลง
เหรียญ
รักษาทุกโลก เจ้าของบ่อยู่เอาโลด
ตลาดนี่เขามาแต่ตี 5 พี่น้อง 6 โมงน่ะเบิดแล้ว คนน่ะบ่มีแล้ว หนังเส้นใหญ่นี่มันแซ่บ <laughs> สามเส้นจักบาท 50 สี่เส้น 50 บาท
40 บาทบ่ได้บ่จ๊ะ
บ่แม่นของเฮา ของกระทั่งลำบากมาก
ขายโลดครับ บ่แม่นของเจ้านะ
บ่แม่นของตัวเอง
บ่แม่นของตัวเองนะ ขายโลด
หนังเวียงแล้วมันแซ่บ
เขาต่อ 20 บาทก็ขายโลด มันถึงเบิดไว
เป็นบ้าบ่คน
เจ้าฮ้อนเลยเห็นใจ
บ่แม่นของตัวเองเนาะ
ก็จึงมืดไว้เพิ่นว่า
เจ้าจะกินเนี่ย
บ่แม่นของตัวเองก็เอามาขาย
เขาฝากให้ลูก ลูกแล้วมาเป็น
เขาบอก
เอาลูก 50 บาทมันต่อเนาะ
ใส่ถุง
นั่นเด้ นั่นเด้
ใครอยากมันข่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
บ่กินยังบ่
เอา 50 บาท 180 โอ้ย มันโลนึง แต่ว่าท่านตากนะ แต่ยังหลุดให้เก้า คนบ่ได้หลุดจักเทื่อเลย ขายร้อยบ่ได้หลุดเลย
พี่น้อง ซื้อนี่มัดหนึ่ง ซื้อนี่มัดหนึ่ง เช้าลงไปให้เฒ่าแม่พี่น้อง
อู้ ปลาซิวก็แซ่บๆ แล้วก็เลย
บ่มีไผหาให้กิน
ใส่ขี้เรียบร้อย เจ้า
ของพี่น้องอุปซิวเด้อ อุปซิวเด้อ อุปซิวบ่ได้ใส่ขี้ ขมขม เนาะ
ได้ยัง
บอกเลขซะก่อน ซื้อบ่ต่อ บอกเลขซื้อก่อน
ตอบให้แน่
ยังว่ามันได้ไปรอเดี๋ยวนี้ไปตัดเข่าบ้าน ได้ยัง ได้ยังอยู่นี่
บ่จ้า
อันนั้นแหละ พอดี
ตอกบ่ล่ะ
ไป
ตอกบ่ นี่แหละมีผู้ตอกแล้วเรา โห โห เพิ่นน่ะ ให้แล้วนี่ให้
เวียดหันอยู่อยู่บ่เวียดนะ
แม่น
ฮะ เวียดอยู่อยู่
กำลังสิมา
กำลังสิมา
โทรมาถามว่าฝนตกบ่ บ่ มันสิหนาวแล้วว่ะ
<laughs> หนาวแล้ว มื้อนี้ก็หนาวแล้ว มื้อนี้ก็อากาศเย็นแล้วนี่ อากาศหนาวมาแล้ว โอ้ย ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ ข้าวจี่แน่ ข้าวจี่แน่ 20 บาท
เออนะ
เอาแซ่บๆ เด้อ
จะขายข้าวจี่ให้เด้อ
เอาอันแซ่บๆ เด้อ ขนาดเฮาเขายังเฮ็ดบ่ได้ยิน
เออนะ เขาเจ้าอาย เขาเจ้าอายเด้อนะ หยอกเขาเจ้าแฮงๆ แน่
หันวีแป้นน่ะ ไปโลด หยอกเขาแฮงๆ เขายังอายอยู่ เออ มีดซอยหมูวีกลับมาต้องหลบให้ทันเลย
เจ้าก็มาลองจักบาท เขาเจ้าอยากปิ้งข้าวจี่ได้ไหม
มาต่อรองข้าวจี่กับเราพี่
เขาเจ้าอยากข้าวจี่ ซื้อข้าวจี่ให้เขาเจ้ากินแน่
เออ
โอ้ย เขาจะยำป้อนดอก
ทูแขวแล้วพ่อ พอดีแล้วเขาจะทูแขวไปเลย
แขวก็บ่ทันได้ทู
พอดีแล้วเป็นนัว
เหลือหลายจังวะ มาทานเหลือหน่อย โปรโมทนะ
ฮ้านลาวแซ่บบ่
เขาเห็นลายมื้อนี้แหละ
<laughs> ที่เหลือ
ยัง
ที่เหลือหลายบ่แม่นหยังดอก เฮ็ดหลายกว่าเก่า
แม่นบ่แม่นใครดีได้เฮ็ดหลาย
เก้อ
บ่ยอม
เออ บ่ยอมเราอีก เออ
โอ้ย
ยื้อเย้ยร้านนั่นนะ
มาเลย หานี่สั่งละ 20 บาท มาเลย
เอา
เอา ก้อนหนึ่งก็ 10 บาท คือขายส่ำกัน เจ้าคือบ่ขายหลุดละกัน ตัดหน้าเขาโลด เอาอันเดียวแล้ว 10 บาทก็ซื้อนะ มันแซ่บ
แม่น
ตัว
20 บาท
จะซื้อนำข่อยก็บ่บอก เห็นอยู่บ่ เดินเลยกินจานอยู่บ่ มาเร็วๆ ก็สิมาละมาได้ แซ่บแหละ ซื้อซอยกับบ่ว่าอยากอายกันได้อหั่นเนาะ อยากอายกันได้อหั่นเนาะ
ขึ้นผู้บ่าวเด้อ
เฮ็ดคือบ่ฮู้จักกันเนี่ย
เขานั่งเฉย
เขานั่งเฉย เขาบ่เว้านำ ใส่ยังใส่แมวบ่มีบ่
บ่กล้าขา
รักกับแมว
บ่ทันละลาย
อุ้ยแซ่บเลยที่เขาที่รักไข่นะครับ
ไข่ในฮอดภาพยนตร์ได้
ไข่ลาวกะใส่ลายจนเหลืองอื้ออยู่ในปัจเจเล็ตอยู่บนนี้นะ
มาซื้อมันก่อน มาซื้อหานี่เบิ่งดู
ไข่ยัง
เค็ม ตอนน้อยก็เค็ม
ใส่เกลือจากกระท้อจังหวัดเค็ม
ฮะ ใส่หลายอยู่
แม่เกลือแล้วก็เกลือกระท้อ
เออ เกลือเฮ็ดปลาแดกดิ
เกลือ
ตอนน้อยน่ะแซ่บ
นะบ่
ผู้ใดก็มักแต่ตอนน้อย
อันเดียวเฮ้ย เรามาอีกแล้วฮั่น
ไปซื้อเอาท่อนอีห้าต้มมึง โทรให้กูอีกแน่ มาเอาเดี๋ยวนี้ กูสิกัดกันตายแล้ว
โทรเลยบ่ บอกนำเขาน่ะได้จังว่าเขาบ่มา
จะนั่นนั่นนั่นนี่อยู่
มันหลายเรื่องเลย โทรหาผู้ใหม่
เดี๋ยวมึงอาจจะเอาอยู่ เอา เอาก็ไปเบิ่งเฮ้ย
จักเดือน
เอาบ่ไปเบิ่งแต่จักเทื่ออยากไปแล้วก็เอามาโลดก็เลือกไว้แล้วก็ป้าไว้อยู่ในคอกนะก็ถือไว้ขาขาย
บัดตอน
กูก็ขายหมูอยู่ กูขายแล้ว
เขาขายแล้ว ไปสิซื้อ
บ้าเอาบ่หมู หมูเป็นตัวตัวละ 20 บาทเขาจะมาขาย บ่ได้ขาย เดี๋ยวมาคอมขายได้ขายก็ได้ขาย
เพราะว่าขายถูกเนาะ
ขายเหอะ เอาบ่แม่
บ่ แม่ขี้คร้านกลัว
โอ้ย เขากลัว เขากลัวให้ก็มาขายโลด
ได้บ่ล่ะข้าวจี่น่ะ
เต้นี่ก็กิน
เพราะข่อยอยากกินของเรา
แม่นน่ะ
ข่อยอยากอุดหนุนเราอีก
แม่นความ
บ้านป้ากูนะ แล้วเป็นแมว แมว แมว หมูเนี่ยยังพอกำปั้นนี่ สิเอานมมาใช้ให้มันกิน
บ่ได้ให้ที่นั่นน่ะ บ่ได้อยากให้ที่นั่น
ถ้าเพิ่นมีแต่ให้เลี้ยงให้หมูตัวเลี้ยงยากๆ เพิ่นเอามาให้กูน่ะเลี้ยงให้
เจ้าคือเลี้ยงซั่น
โยกงง
บ่ได้เว้าได้นี่ เปิดทางให้ซื่อๆ
ป้ายอยู่ ป้ายหาหมอ
เด้น่ะ เจ้าขายเห็นนั่นน่ะ
เออ แม่เฒ่ารู้จะเอาป่ะ
ของลาวคนหลาย เดือนหน้าคนได้ทุกคนนะ
พร้อมกัน
20 บาท
กินยังเนาะ คนงามเนี่ย
เป็นอะไร
เจ้า
ยากได้ไง โอ้ย จะได้ว่าร่ำรวย จะว่าทุกข์ยาก เอาเรื่องจะบอก
น้อยลงคลิป น้อยลงคลิป
หมู่เนาะ แล้วบ่มีแล้วมันจะลงคลิป คันมีบ่ลง นี่แหละแม่ชีมานี่ เกี่ยวแล้วค่ะคุณนะ
เกี่ยวแล้ว ก็ได้เขาดอก
เออ ตอบได้ได้แต่บ่
ได้แล้ว
ได้แต่ยังไม่พอข่าวงามเอาอีก
เอาหลายๆ โล
เหนียวบ่ เออ จ้า ไปแล้ว เน้นกระต่ายกินด้วย แม่น่ะปลาน่ะมันเห็นที่หลอดมาขายอีกนะยาย
ใช้แล้วก็เสิร์ฟไปมา
ซื้อซอยบ่เราอะ ซื้อซอยบ่ หมากข้าวโพด แม่น้องโซก เหลือสี่ถุง
แต่แนวกินกับนี่แหละพี่น้อง
บ่ได้หยังมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก บ่ได้หยังมาเฮ็ดกิน หมากเล่นนำไปไว้นี่เป็นหยัง สิไปค่ะ
มีแต่ตอก
ควรนะ ควรนะ บ่แม่นข้าวกับตันเนี่ย ควรนะ
หมูสิ
กับหัวตายปลา จะหยำบ่ได้ จะเฒ่าแล้ว
เอาหมากเล่นไปไว้นำเด้อ โอ้ ปลาค่อนาพี่น้อง ปลาค่อนา ปลาดุกนา หมากกล้วย หมากกล้วย กับหมากถั่วพูพี่น้อง มื้อนี้หมากกล้วยเพิ่นงามอีหลี
กล้วยงาม ซื้อให้แน่ หมากกล้วยงาม เสื้อดำเด้อ เสื้อดำก็ขายเด้อ
เสื้อดำก็ขาย เสื้อย้อมคราม เสื้อย้อมครามแม่เสี่ยวตุ้ย
ยังบ่ทันได้ไปหา
ไป ไป ย่าง
จะขายให้อยู่ ไก่เป็นตัว ไก่บ่ทันได้ฆ่า
ไก่ข่อยหลายๆ อยู่ในตู้กะ ฆ่าไว้
มันนอนปลายไผ่
บักนาว
มันข้างกอไผ่
มันข้างกอไผ่
ถุงละ 20 บาท งามเลยพี่น้อง ถุงใหญ่เบ้อเร่อ ถุงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า กลับ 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 มีแต่ปลาของพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาของมึงเนี่ย จะแม่นเก่งหานะ หอย หอยกับปลาของคือกัน
20 บาท 20 บาท
ถุงละ 20 บาท กินบ่เป็น นี่แหละพี่น้อง ได้ส่ำนั้นแหละ
กินแนวหยัง นี่เฮาไปอยู่ที่
อันนี้คือเสียไปให้แม่ กลับบ้าน ไปจบอยู่เฮือนกันเลย ตลาดเช้า คนเข้ามาแต่ตี 5 พี่น้อง 6 โมงอะคือบ่มีคนแล้ว 6 โมงนั่น 6 โมงน่ะคือบ่มีคนแล้ว <laughs> นุ่นนี่บ่ไปขี่อยู่หั่น หรือจีน่า ฮะ
งงแล้วบ่
กินบ่แซ่บเลยหมอว่า เฮากินบ่แซ่บเลยบัดนี้
มันบ่ได้ถ่ายเบายังได้ยามกลางคืน มันนอนแจ้งบ่ได้ก็มันบ่ได้เคยลุกนะ
ให้ไปกินหน้าบ้าน
ว่าควรล้านก็ได้
พ่อไปสิออกมาอัดเพื่อน
มื้อนี้
อัดก่อน
เออ ไก่ก็สิจับให้ข่อยแหน่เด้อ
มันบ่ทันได้เกลือครับ
เออ อยากจับเบิ่งดู สิได้เอาเนื้อทั่วไว้เด้ มื้ออื่นก็ลงมือ โอ้ย ฮ้อนนะ
คุณจ้ายัง สวัสดีค่ะ ได้อะไรกิน
สบายดีป้าลุงตอนเช้านะลูก
สบายดีป้า
เฮ็ดมาก่อน ไว้
เขิน
จะแม่นชาติ
โอ้ย เขิน
โอ้ย บัดกินนะนะ คือเป็ด
เขินเนาะ เนี่ยก็สิเขินเนาะ
สบายดีป้าลุง
สบายดี ครูไปโรงเรียนเด้ ครูบ่ได้สบายดีบ่
สบายดี
บ่นอน ครูบ่ได้ให้สบายดีบ่
สบายดีป้าลุง เฮ็ดอันนี้ย่อมือเออ สบายดี
โอ้ย เขิน
วันนี้วันหยุด บ่ได้เข้าโรงเรียน
มีแต่วันครูอยู่สาวไม่ได้เข้า
อีนาคไปร้อยอันหยังเท่าน่ะ บ่ ย่างไปทางนั้นอยู่ เขาจะตื่นมานี่นะ
มันบ่ทันออกมานะ แต่ห้องนั้น
โอ้ย มาแล้ว ผู้ได้เทื่อนผู้นั้น
มันขี่แต่มื้อวาน มันย่างออกไปเอาก่อน
อย่าว่าแล้วกินบ่แซ่บ
มาแล้วพี่น้อง ตามคลิปหน้าจ้า
มาแล้วก่อนเงิน